ไปเลยเห็นไหม
มากแล้ว เรา
พี่
เข้ามาในห้องนอนก็คือหายไปเลย
ปึ๊บ แล้วก็มีการถามกันว่าพี่หรือว่าเราจะแบบว่าเททุกอย่างเราไม่รับโทรศัพท์เราไม่ออกแล้วล่ะ
เออ คือ คิดแม้กระทั่งว่าจะล็อกประตูแล้วแบบว่าทีมงานมาตามก็คือไม่ไปเอานะก็คือหายไปเลย
หลับ <laughs> หายตัวหายตัวเลยฮะ
เออ แต่สุดท้ายก็ต้องไปสุดท้ายก็เราต้องลุก
เออ แล้วก็ต้องไปแล้วก็ได้คอนเทนต์เพิ่มเลยหลังจากที่
เราต้องลุกคือ อ่ะใช่
ใช่
หน้าไหม้ หน้าไหม้แขนไหม้แบบแดงไปหมดเลยอะทั้งตัวอะ อืม
ใช่ฮะ ไม่เลยแหละ
ก็ <laughs> ใครบอกเอาใครบอกไปเอาเป็นประสบไปเป็นประสบการณ์อันนี้เราไปเป็นประสบภัย
ประสบ ภัยประสบภัยของจริงครับอันนั้นนะ
ประสบภัย เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะมีอีกครับนอกจากบางกระเจ้าแล้วเราก็ยังมีอุดรอีกนะครับผม
โอ้ มันอันอื่น
อุดร
เริ่มแบบเริ่มไปเรื่อยๆแล้วนะคอนเซปต์ที่วางไว้คือกระจายเรื่อยๆแล้ว
พัทยาได้อยู่ใช่พัทยาได้อยู่
อ่ะ
พัทยาพอไหว
พัทยาพัทยาพัทยาได้อยู่
พัทยาพอไหวพัทยาพอไหวพัทยาได้อยู่
พัทยาเรา อ่า โอเคโอเคเราเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วพี่พัทยาเอ้ยพัทยาดีอยู่
พัทยาได้อยู่พัทยาไม่เหนื่อยมาก
นะ ใช่ ใช่ พัทยาไม่เหนื่อยมาก
พัทยาไม่เหนื่อยมาก
อุดรก็
เพราะเราเบี้ยวกิจกรรมไปสองอย่าง
ใช่เพราะเราเบี้ยวกิจกรรม
<laughs> เบี้ยวกิจกรรม
ต้องครับ ต้องแต่อุดรก็สนุกนะอุดรเราได้พักผ่อนเพียงพออ่ะ
โอ้ย อ่าใช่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 
เรา ได้ตื่นสายได้เราตื่น
อ่าตื่นสายหน่อยใช่
8 9 โมงนะใช่ไหมพี่เออ9 โมงก็ยังได้อยู่
เออ 9 โมงกว่า10 โมงอ่ะ ก็จะออก
ใช่แต่
ก็โอ
ถ้าต้องตื่นเช้านะอันนี้เหนื่อยละอันนี้เหนื่อยละถ้าต้องตื่นเช้าอ่ะ
เค ใช่ใช่ใช่ ครับผม อ๋อ เออ จะ พูดถึง วัน ศุกร์ที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่เรามาร่วมเล่น กิจกรรมการแต่งตัวไปด้วยกันนะครับสำหรับ
อ่า
ศุกร์ที่แล้ว
ใช่ครับ ทีม
ก็รู้สึกว่าการแปลงร่างจากไปเดินแบบมา
ไม่น่าทาง
เป็น มาเป็นหลวงพี่อ่ะก็ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับผมเพราะว่าไม่ต้องทำเยอะครับลบหน้าอย่างเดียว
ชอบมาก ชอบมาก
ลบหน้าอย่างเดียวแล้วก็เดินไปขอแป้งของใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่งที่เป็นพนักงานที่ไอฉีบอกว่าพี่ครับขอยืมแป้งหน่อยได้ไหมครับ <laughs> เขาถูกคิว หมด
EP นี้
รวดเร็ว
ภูมิโดนแบบอันนี้แล้วนะโดนแบบล้มแชมป์
มาก เฮ้ย
โดนล้มแชมป์โดนล้มแชมป์
เฮ้ย เฮ้ย
EP ต่อไปเดี๋ยวเจอกัน
อ่า ซึ่งเราก็จะไม่ยอมแพ้เนาะธีมที่เราอยากเล่นอ่ะเราก็จะไม่ยอมแพ้เนาะ
EP ต่อไป ใช่เราไม่ยอมแพ้รู้สึกว่าตอนนี้คือแบบว่า ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ไปดูนะ ในแต่ละ
อ่า
EP คือไม่ได้ตื่นเต้นตอนนี้เรื่องซีรีส์เราตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ที่ตื่นเต้นกว่าคือชุดนะว่าเราจะเตรียมอะไร
อ่าใช่ใช่
ทุกคนคือแบบ
มันเริ่มจริงจังขึ้นเรื่อย
จริงจังมากทุกคนเริ่มไม่ยอมกันนะจากตอนแรกก็แบบเอ้ยชิวๆแต่งมาแบบว่าเออเป็นธีมสบายๆว่าเออแต่งมาสนุกสนุกตอนนี้เริ่มแล้วนะเริ่มอุบอิบไม่บอกกันแล้ว
เริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เริ่มไม่บอกละตอนแรกยังแบบบอกกันอยู่ตลอดว่าแบบเอ้ยแต่งเป็นอะไรทำอะไรมาตอนนี้ไม่บอกละตอนนี้
เริ่มแบบว่า <laughs> เออ ไปบอกแล้ว
เรามีแผนเราต้องเอาชนะคือ
เรา เราอุบอิบอะ
เราชอบการแข่งขันด้วยสิ
เราอุบอิบกันหมดแล้วอะตอนเนี้ย
แล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ
ขอร้อง ใช่ครับ
ผมก็ขอบคุ
พี่
ณพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายๆท่านที่ เราร่วมกันแต่งตัวนะครับผม
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับ
อืม
แบบว่า สนุกสนานเฮฮามาก
ใช่ใช่ใช่ครับผม You guys as
ทำให้ทุกวันศุกร์
แต่ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์
อะไรครับพี่
แต่แว็บเลยนะเขาบอกว่า you guys thank you very much last Friday was so fun and the theme will be on next Friday. We'll announce tomorrow and let you guys vote on the themes. And thank you very much for the last Friday of you guys who participate in our theme. What should I call this? A theme
ทีมชนะทาวน์
party Chinatown party. Yeah, thank you very much for joining us, and we hope that you guys can join next Friday too. Right. ครับผม
ครับผมแล้วเดี๋ยวศุกร์นี้เราโหวตกันยังว่าเราจะ
ยังโหวตพรุ่งนี้
โหวต
แต่
พรุ่งนี้
ไอที่มีแน่ๆไอที่มีแน่ๆคืองานวัดแน่นอน
งานวัดยังคงอยู่ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราจะต้องสู้กัน
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ งานวัดเนี่ย คือ มีท่าไม้ตายละ มีท่าไม้ตายเลย
แง้มแงมได้ไหมว่าทำไม่ตายคือยังไง
ไม่มีแง้มเลยมีท่าไม้ตายเลยบอกเลยว่า ไม่รู้จัดที่ไหนแต่ถ้าจัดที่ Just Up คือไม่รู้ว่าจะเข้า ไม่รู้ว่า จะเข้าประตูได้หรือเปล่า
เฮ้ยเอาดีๆพี่อันนี้ผมว่าจริงจังกว่าภูมิแล้วนะจริงเหรอ
<laughs>
ตายแล้ว ต้องไปบอก คุณแม่ละบอกพี่ป๋อมละ ว่าห้ามนะห้ามยอมแพ้ จริงเหรอโอ้โหมันใหญ่มากนะถ้าเกิดเข้าประตูไม่ได้เนี่ย
ใช่ไม่ แน่ใจว่าจะเข้าประตูได้หรือเปล่า หรือไม่งั้นต้องประกอบต้องมาประกอบก่อนอุ้ย
อุ้ยเอ้ย
อุ้ย
ชิงช้าสวรรค์มาเนี่ยชิงช้าสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ผมว่าใส่ข้างหลังเป็นชิงช้าสวรรค์แน่เลยเออได้ได้ ผมว่าใส่ได้เลย ลูกนิมิต เขาบอกว่าลูกนิมิตป่ะคะเดี๋ยวเอาทองไปปิดเฮ้ยอันนี้ก็น่าคิดนะพี่อับ
ลูกนิมิตลูกนิมิตนี่รู้เลยจะยืมใคร มี
ยืมใคร
ตอนนั้นเคยไปงานปีใหม่ของ Get More Film ฮะแล้วเจอเบลเบลเขมิศรา เบลแต่งตัวมาเป็นลูกดิสโก้ลูกบอลดิสโก้
ครับ จริงเหรอ โอ้ นี่ ลุ้นพี่จัดด้วยนะพี่จัดเนี่ย
จากนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะชุดเขาก็เอาเรื่องอยู่นะเออ
week
ค่อยๆมาเรื่อยๆนะคนเนี้ย
ที่แล้ว week ที่แล้วไม่มีใครยอมใครเลยนะ week ที่แล้วอ่ะ
จริง แต่คนหนึ่งที่เสมอต้นเสมอปลายมากๆคือพี่นุช พี่
อ่าพี่นุช
นุชมีใหญ่ทุกอาทิตย์
ทำผมอยู่นานนะพี่นุชน่ะทำผมน่ะวันนั้นอะ
เออใช่ทุกคนเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วอะจนชุดพี่มาถึงอะแล้วพี่ลงไปเอาอะแล้วพี่กลับขึ้นมาค่ะแล้วก็ลบหน้าลบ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 เสร็จหมดแล้วนะ
ครับ
กำลังจะเปลี่ยนชุดไว้พี่นุชเพิ่งเดินออกจากห้องน้ำอะ
<laughs> ทำผมอยู่นานอยู
เออ่จริงจริงจริง
ใช่ แต่รอ week นี้เดี๋ยวรอ week นี้นะครับ EP 6แล้วเอ้ย
ครับผมเราอีกนี้
week นี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ
อ่ะ EP
MyStandIn เนอะ
6ละ ครับผม
ใช่ ก
ครึ่งทางแล้วนะก็เข้มข้นเข้มข้นขึ้น
็เข้มข้น เข้ม
เดี๋ยววีคนี้ต้องมาดูกันว่าโจจะโปะแค่ไหนนะครับผม
ใช่เพราะว่า เหมือนแบบ week ที่แล้วเนี่ย week 5เนี่ย EP 5นี่คือโจโป๊ะหลายอย่างนะ
ใช่ใช่ใช่
โป๊ะพี่วุฒิโป๊ะโป๊ะใครอะโป๊ะหมิงโป๊ะหมิงปะ
ใช่ ใช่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  ใช่
เออ
ไม่ไม่
พี่วุฒิแต่พี่วุฒิอะโป๊ะเยอะมาก
ไม่ได้โป๊ะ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 เหมือนแต่ว่าแค่แบบมีกลิ่นมีกลิ่น
ไม่ได้โป๊ะหมิง มีกลิ่น
เออ
มีกลิ่นแต่พี่วุฒิเนี่ยหลายรอบมากทั้งเรื่องลูกแฝดทั้งเรื่อง
เออ
อะไรอะสตันใช่ไหม
อืมอืม
ที่บอกว่าไปเรียนใดๆมาบัญชีอีก
อืม
ใช่ใช่
ก็ต้องรอดู
ใช่ครับใช่เราดู
พี่จัดบอกโจโป๊ะภูมิก็มีโป๊ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่พลาดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพลาดแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพลาดแล้ว
เอาเดี๋ยวนี้เรียนรู้เรียนและเติบโต
เดี๋ยวนี้เรียนรู้ และเติบโตไปเรื่อยๆฮะ
และเติบโต
เพราะว่าจริงๆก็คือจำเรื่องราวไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> จำเรื่องราวต่อไปไม่ค่อยได้แล้วแหละ
ครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไป พรุ่งนี้จะไปสเกลโล
ของ
จะทำโปรเจกต์ทำบุญ
อ่า
เดี๋ยวส่งไปให้ดู
ได้พี่ได้
ส่งไปให้ดูเพื่อร่วมกัน
ได้ครับอนุโมทนาอยู่แล้ว
นะครับผม
พรุ่งนี้ก็มีประชุม
ประชุมบ่อยเนาะช่วงนี้
ใช่ พรุ่งนี้เข้าบริษัท
อืม โอ เค ก็
ก็
ประมาณนี้นะ
ประมาณ นี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้
มาพูดคุยแวะทักทายคน
ประมาณนี้ ครับผม
อ่ะทุกทักทายแฟนๆก่อน
ก็ แวะมายินดีแวะมายินดีที่ภูมิกับ 200K นะครับ
อ่ายินดีกับพี่อัพด้วยครับผม 200K เหมือนกัน
ขอบคุณครับ
X ขอบคุณครับ
ครับก็ใครอยากให้ไป อัพภูมิพักไปพักที่ไหนนะครับผมพักนะยินเน้นคำว่าพักนะครับผมก็ พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผม
ใช่ครับพิมพ์เข้ามาได้แต่เชื่อว่าจริงๆตอนนี้เราไปเราไม่ได้พักหรอก เพราะเรากิจกรรมเยอะ
อ่า แน่นมาก
นะ
ตารางแน่นมาก
มาก มาก คนดูกินอาหารหมา EP ไหน <laughs>
อยู่ที่ไหนวะ
อืม อืม
ก็ต้องรอดูก็ต้องรอดูครับ
ก็ต้องรอดูครับ
ต้องรอดูครับ
ไม่ งั้นเดี๋ยวมันไม่ลุ้นนะ
อ่า
ทุกคนแบบ อ่า
อีก ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณมากมากๆนะครับ
เดี๋ยวผมไปทำกิจกรรมต่อไปที่ค้างไว้
ฟิตเนส ไปฟิตเนส
ครับ
ครับผมก็ international fans, thank you very much for joining this live. This Friday will be EP 6. Very intense, I'm gonna say that. Very, very intense, so stay tuned นะฮะ พระ ออกมา ครับผม
อืม
เราก็จะปล่อยน้องภูมิไป เล่นฟิตเนสแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะไปนั่งทำการบ้านต่อนะครับผม
ครับผมก็สวัสดีทั้ง 1,800 กว่าคนด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ200K
มากครับ
ด้วยครับ
ครับเจอกันครับพี่ครับสวัสดีครับ
นะครับ เจอกันครับ
สวัสดีครับพี่
สู้ๆครับ
ครับสู้